วันศุกร์อย่างนี้คนก็จะมาสวดมนต์กัน หลายคนเนาะ รู้สึกว่าศุกร์นี้จะหายไปเยอะนะนะ เพราะว่าคงจะครึ้มๆในบางท่า วันนี้มีโยมมาเล่าให้ฟัง ว่า แกนี่เข้าใจว่า ถึงภังคญาณแล้วนะ ถึงภังคญาณ มันจะต้องเห็นในความเสื่อมไปสิ้นไปของสภาวะรูปนามอะไรเงี้ย เนี่ยต้องมีคลื่นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรแกก็ไม่รู้มาเล่าให้ฟัง นะก็เที่ยวไปถามอาจารย์วัดโน้นวัดนี้ นะแล้วก็บอกว่าเนี่ยรู้แล้วอยู่กับอาจารย์นี่แหละดีที่สุด อย่างน้อยก็ได้ คุยอยากจะมาถามเมื่อไหร่ก็ได้ อย่างน้อยก็ได้นั่งสมาธิสวดมนต์เช้าเย็นด้วยกันอะไร บอกโอ้โยมนี่เที่ยวตามล่าหาอาจารย์อยู่นี่เองเนาะ นะอาจารย์จริงๆก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา มันจะไปหาอาจารย์อะไรข้างนอกนู่น นะ เราจะให้ได้ญาณอะไรขึ้นมาเป็นอะไรขึ้นมาไม่ได้ให้เป็นอะไร มันจะญาณอะไรก็ช่างไม่ใช่หน้าที่ของโยม มันหน้าที่ของครูบาอาจารย์ท่านจะรู้เองว่าอยู่ตรงไหนยังไงจะแก้ให้ยังไง นะไม่ใช่ไปนั่งคิดเองเออเองมันเข้าข้างตัวเองทั้งนั้นแหละ นะอาตมาก็เคยเป็นอย่างนั้นนะเข้าข้างตัวเองถึงญาณโน้นแล้วญาณนี้แล้วให้พวกรู้มากอยู่เป็นอย่างนั้น แต่ที่ได้ไม่ได้ไปไหนเลย นะ มัวแต่จ้องจะเอาจะเอา นะปฏิบัติแล้วจะเห็นเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ทั้งนั้น แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่เพื่ออะไรทั้งนั้นนะไม่ใช่เพื่อให้อะไรมันเป็นอะไรขึ้นมา เพื่อที่จะเห็นว่าอะไรมันคืออะไรมันเป็นอะไรรู้เท่าทันมันแค่นั้น อย่าไปเอาอะไรกับมันวุ่นวายการปฏิบัตินะ มีหน้าที่อย่างเดียวคือมีสติสัมปชัญญะอยู่นะเพราะสติเองเนี่ยเป็นตัว นะที่จะไปจัดการกับจิตนะเพราะจิตมันได้รู้ดีรู้ชั่วอะไรที่ไหน มันมีหน้าที่คือรู้อารมณ์ นะถ้าร่วมงานกับเจตสิกก็ปรุงแต่งอารมณ์จำอารมณ์อะไรเงี้ย นะรู้สึกในอารมณ์ต่างๆในหน้าที่ของจิตก็เป็นอยู่อย่างนั้น นะไม่ได้มีหน้าที่อย่างอื่นเพราะฉะนั้นไอ้ที่จะควบคุมให้จิตมันรู้ดีรู้ชั่ว มันอยู่ที่สติและสัมปชัญญะ ทีนี้สติสัมปชัญญะเองเนี่ยพอควบคุมจิตได้เนี่ย นะ เราจะคุ้นหูคำว่าจริตนะ จริตแปลว่าอะไรแปลว่าพฤติกรรมของจิต นะแปลว่าอะไรแปลว่าจิตที่มันเสพคุ้นในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอยู่บ่อยๆจนกระทั่งเกิดเป็นจริตขึ้นมา โลภะจริต ไม่ใช่โลภะจริตราคะจริตนะ โทสะจริตโมหะจริต ศรัทธาจริต นะพุทธิจริตอะไรพวกนี้ไอ้พวกจริตเหล่านี้เกิดจากอะไรเกิดจากที่จิตมันเสพคุ้นซ้ำๆบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆจนกระทั่งติดเป็นนิสัยขึ้นมาติดเป็น สันดานขึ้นมานะจิตมันจะเป็นอย่างนั้น นะเพราะเวลา ใช้สำนวนในพระอภิธรรมท่านใช้คำว่าวจระ วจรพจรในภาษาไทยเราเช่นกามาพจรรูปาพจร ภาษาไทยโบราณเขาใช้คำพวกนี้แปลว่าอะไรแปลว่าจิตที่ท่องเที่ยวไปในกาม นะกามอารมณ์ทั้งหลายรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยนะ รูปาพจรก็คือจิตที่ท่องเที่ยวไปในอารมณ์ที่เป็นรูปฌานทั้งหลายความสงบ นะหรือวิตกวิจารปีติสุขเอกัคตาซึ่งเป็นอารมณ์ของฌาน หรืออรูปาพจรก็คือจิตที่ท่องเที่ยวไปในอารมณ์ที่เป็นอรูปฌานทั้งหลายนะอากาสานัญจายตนะอากินจัญญายนะ พูดไปก็ไม่รู้เรื่องเนาะเอาแค่ว่านี่คือสภาพจิต เนี่ยแต่นี้จิตที่มันเสพคุ้นในอารมณ์ใดบ่อยๆมันก็จะก่อให้เกิดเป็นนิสัยแล้วมันไปพ่วงไปถึงตัวสมองซึ่งมันจะหลั่งสาร ที่เรียกว่าสารที่มัน สารที่มันเหมือนรอรับรางวัลน่ะนะสารโพลามินเนี่ยนะ อย่างเช่นพอทำอย่างนี้แล้วจะมีความสุขสูบบุหรี่แล้วจะมีความสุขมันก็เกิดเสพคุ้นขึ้นมาที่ที่จริงแล้ว นะ มันไม่ใช่เรื่องของ จิตต้องการนะที่จริงแล้วเป็นเรื่องของสมอง สมองที่มัน save ข้อมูลเอาไว้ นะ save ข้อมูลเอาไว้ save ข้อมูลเอาไว้พอทำอย่างนี้แล้วจะมีความสุขขึ้นมาพอทำอย่างนี้แล้วจะมีความสุขขึ้นมาเช่นกินของหวาน กินเค้กเนี่ยนะจะมีความสุข นะมันก็ save ข้อมูลเอาไว้ นะแล้วก็พุงก็ค่อยๆป่องออกมาป่องออกมาใช่ไหมอ้วน นะวันนั้นก็คึกขึ้นมากูต้องออกกำลังกายทำให้หุ่นดีขึ้นมาได้ นะออกกำลังกายได้สองวันก็กลับไปกินใหม่แล้วก็ขี้เกียจลุกขึ้นมาออกกำลังกายเหมือนเดิม หรือไอ้คนที่มันนอนแล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วสามารถที่จะลุกขึ้นมากดนาฬิกานอนต่อได้ได้ทุกวันเนี่ยนะ นะเป็นอุปนิสัยงั้นเพราะคิดว่าเพราะสมองมันเซฟข้อมูลอย่างนั้นไว้ เป็นความคุ้นชินคุ้นชิน นะเหมือนอะไรเหมือนกับที่ลุกขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟัน ดื่มน้ำอะไรพวกนี้ลุกขึ้นมาปัสสาวะอย่างนี้มันไม่ต้องให้ นะสมองไม่ต้องให้จิตสำนึกอะไรที่ไหนมาสั่งการ นะ เพราะมันเป็นเรื่องของความคุ้นชินทีนี้พอเรา ฝึกจิตให้รู้สึกตัว ไม่ให้ไหลไปตามอารมณ์เนี่ย ไม่ให้คล้อยตามอารมณ์ไม่ต้านอารมณ์ด้วยนะ พูดง่ายๆคือไม่ต้านความคิดไม่ตามความคิดเนี่ย นะ ถ้ามันฝึกอยู่บ่อยๆบ่อยเข้ามันจะไปสั่งการให้สมองเองตัวจิตนั่นแหละไปสั่งการให้สมองเพราะถ้าย่อไปแล้วความคิดก็คือกระแสไฟฟ้าในหัวที่มันวิ่งชนกันอยู่แค่นั้นเอง ไม่มีเรื่องอะไรอย่างอื่นทางชีววิทยานะ แต่นี้พอมันไปสั่งการในสมองอยู่บ่อยๆว่าอ๋อมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้มันก็ สามารถที่จะมีความสุขได้ได้รับรางวัลได้อะไรอย่างนี้นะ นะ บางทีถ้าเป็นอย่างนี้ขึ้นมาบ่อยๆเข้าสมองก็สร้างความคิดใหม่ขึ้นมาอาการนี้ที่เขาเรียกกันว่าล้างสมอง หรือสะกดจิตแล้วแต่สะกดจิตให้คน เลิกบุหรี่สะกดจิตให้คนโรคเป็นเลิกมีอาการเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเนี่ยมันก็อยู่ที่การฝึกทั้งนั้นเลย แล้วใครก็ไม่สามารถที่จะฝึกเราได้เท่ากับตัวเราเองด้วย นะอย่างเช่นพอความคิดโผล่ขึ้นมานะ พระเจ้าสอนไม่ให้ไปต้านมันใช่ไหมล่ะ อย่าไปบังคับให้มันหยุดคิดนะแล้วก็อย่าไปตามมันนะนะรู้เท่าทันมันรู้มันเห็นมันดูมันสังเกตมันศึกษามันเรียนรู้มัน นะ ทีนี้พอเราเฝ้า ฝึกตัวเองอยู่อย่างเงี้ยฝึกรู้สึกตัวรู้สึกตัวรู้สึกตัวบ่อยเข้าบ่อยเข้าเป็นยังไง มันก็ไม่ไปวุ่นวายกับความคิดแล้วพอเห็นแล้วว่าอ๋อความคิดหรือถ้าคนทั่วไปอาจจะบอกสมองมันคิดอะไรก็แล้วแต่นะถ้าคนที่ปฏิบัติที่เห็นว่าจิตมันคิดเนี่ย ก็จะรู้เองว่าอ๋อพอไม่ตามบ่อยๆเข้า นะ มันก็เริ่มเข้มแข็งขึ้นมานะสมองในส่วนที่ นะมันจะเข้มแข็งขึ้นมามันก็ผลิตเซลล์ส่วนนั้นออกมามากขึ้น นะไอ้ส่วนที่มันอ่อนแอที่มันเสพติดคุ้นกับอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ นะมันก็ ค่อยๆห่อเหี่ยวลงไปของมันเองนะเซลล์จุดตรงจุดนั้นค่อยๆฝ่อลงไปเองโดยธรรมชาติของมัน นะอันนี้คือเรื่องของของการฝึกจิตแล้วมันลิงก์ไปถึงสมอง นะและที่สำคัญคืออย่าไปบังคับความคิด เพราะเราไม่เคยบังคับสมอง นะไม่เคยบังคับตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราได้นะถ้าจะว่าไปแล้วนะ บังคับไม่ให้มันแก่ไม่ให้มัน เจ็บโน่นเป็นนี่เราบังคับไม่ได้เพราะฉะนั้นสมองก็เหมือนกันมันบังคับไม่ได้จิตก็เหมือนกันอย่าไปบังคับมันบังคับไม่ได้ นะ เพียงแต่ว่าฝึกมันนะได้แต่อย่าบังคับมันวิธีการฝึกคือไม่คล้อยตามมันไม่ตามไม่ต้านนั่นแหละสองอย่าง นะ ที่จริงแล้วไอเดียอย่างเงี้ยพระเจ้าได้จากตอนไหน นะได้มาจากตอนที่นั่งอยู่ใต้ร่ม นะ ศรีมหาโพธิ์แล้วได้ยินเสียงพิณสามสายนะถ้าเราเคย เรียนพุทธวัตรก็เราจะเคย เคยได้ยินเรื่องนี้ได้ยินเสียงพิณสามสายตึงเกินไปเสียงกระดีดมันก็ขาดนะหย่อนเกินไปเสียงก็ไม่ไพเราะมันต้องขึงให้มันพอดีพอดี นะแล้วผมก็น้อมกลับเข้ามาดูตัวเองว่าอ๋อไอ้ที่เราผ่านมาเนี่ยมันไม่ตึงเกินไปก็หย่อนเกินไป ถ้าพูดตามภาษา นักปฏิบัติก็ต้องบอกว่าไอ้ตึงเกินไปก็คือไปบังคับความคิด หยุดคิดนะ ให้มันคิดมันต้องสงบนะกิเลสต้องไม่โผล่ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะไปบังคับจิตตัวเอง นะไอ้หย่อนเกินไปคืออะไรไอ้ตัวกามสุขัลลิกานุโยคคืออะไรก็คือตามความคิด ตามความคิดก็ มันไม่ใช่ตามเฉพาะความคิดอย่างเดียวสิมันก็ไปลากเอาตัวกายร่างกายให้ทำตามด้วยใช่ไหมล่ะ ให้นอนต่อให้ไปกินของอร่อยอย่างที่ยกตัวอย่างอะไรไปแล้วเนี่ย นะ ก็เลยกลายเป็นว่า นะมันไม่ตึงเกินไปก็หย่อนเกินไปอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะสายพินมันไม่พอดีสักที ทีนี้พอเรา นะฝึกมีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวรู้สึกตัวบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้านะ นะ มันจะพบกับอีกเส้นทางใหม่ที่พระเจ้าทรงค้นพบมาก่อนก็คือทางสายกลาง มันอยู่ตรงกลางเงี้ยมันไม่ตึงไม่หย่อน นะไม่หมกมุ่นครุ่นคิดไม่บังคับกะเกณฑ์อะไรเงี้ยนะ นะพอไปอยู่ตรงกลางนี้ได้นะมันก็เป็นไม่น้อมไปตามความคิดความคิดชั่วๆทั้งหลายเช่นความคิดที่มันเศร้าหมองที่มันย้ำคิดย้ำทำแต่เรื่องที่ทำให้ตัวเองทุกข์อะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็เป็นการเสพติดของอาการของจิตเหมือนกันนะอย่าไปคิดไอ้เสพติดก็คือติดบุหรี่ติดเหล้าแค่นั้นนะ นะติดในรสอร่อยของอาหารติดการแต่งเนื้อแต่งตัวไม่ใช่ไม่ได้เดี๋ยวหน้าสดๆเดี๋ยว ออกไปสู่สังคมแล้วคนคนนู้นคนนี้ก็จะว่า มันต้องถ่ายรถรูปก็ต้องแต่งแอปจนบ้านเบี้ยวอย่างที่เขาแซวกันอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวกลัวเขาจะ ว่าเอาแหมโผล่อินสตาแกรมทีพุงป่องอยู่ต้องให้มัน หุ่นเพรียวๆหน่อยอะไรเงี้ย นะ อะไรเนี่ย ก็เป็นการสร้าง ที่จริงแล้วมันไปสร้างอะไรนะก็ไปสั่งสมองให้มันทำอย่างนั้นแหละสร้างความมั่นใจที่จริงว่าไปแล้วคนก็ไม่ได้สนใจอะไรเราหนาแล้ว นะ มีแต่สมองมันสั่งการว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะมีความพอใจมีความสุขขึ้นมาแค่นั้นเอง นั้นก็ไปดูตัวเองบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะแต่นี้พอเห็นบ่อยๆบ่อยเข้าทีนี้มันจะไม่แคร์กับโลกสักเท่าไหร่ นะจิตมันจะเป็นสามารถที่จะหาความยินดีพอใจกับการที่ไม่ต้องตามอะไรแล้วกับกับกับการที่ไม่ต้องไปต้านอะไรทั้งนั้น อยู่ตรงกลางพอดีสบายพอดีของมันอยู่อย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นลองไป ฝึกเงี้ยนะไอ้เรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยนะแปลกแปลกแต่ว่าคนมันไม่ค่อยอยากจะทำกัน นะ ให้อยู่กับตัวเองมันไม่ค่อยอยากจะอยู่กัน นะไปอยู่กับอย่างอื่นสนุกกว่า นะ อยู่กับกายกับจิตตัวเองเนี่ยมันไม่สนุก นะมันเห็นแต่อะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนั่งอยู่ภายในปัญหาก็คือพอจิตมันทุกข์ขึ้นมาคิดว่าตัวเองทุกข์ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ตัวเองทุกข์มันไม่มีใครทุกข์มีแต่จิตมันทุกข์ นะจิตมีกิเลสขึ้นมาไม่ใช่ว่าเรามีกิเลสนะกิเลสก็ทำงานร่วมกับจิตกิเลสก็เป็นสังขารขันธ์ชนิดหนึ่งแค่นั้นเองที่มันเกิดแต่ไปตามธรรมชาติ นะเข้ามาประกอบกับจิตโดยอยู่โดยตามธรรมชาติของมันอยู่แค่นั้น นะแต่นี้พอฝึกบ่อยๆเข้ามันก็จะลงเลิกลงไป ไปกระโดดลงไปเล่นกับมันอย่างที่พูดให้ฟังเมื่อเช้า เลิกไปกระโดดเข้าไปใน นะขบวนรถไฟที่มันวิ่งผ่านหน้าเราไป ยืนดูเฉยๆรถไฟจะวิ่งมาไหนเรื่องมันอย่ากระโดดลงไปขึ้นไปโดยสารไปกับมันด้วย นะถ้ากระโดดก็รีบกระโดดลงให้เร็วแค่นั้นนะ นะทำได้แค่นั้น นะฝึกบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็จะเลิก เลิกไปยุ่งกับมันเลิกไปยุ่งกับอารมณ์พวกนั้น ก็เห็นว่าอารมณ์ ก็คืออารมณ์แค่นั้นเองไม่ใช่เราคืออารมณ์ นะไม่ใช่อารมณ์เป็นเรา นะเราอารมณ์ดีเราอารมณ์เสียอะไรเงี้ยนะที่เราชอบใช้กัน อารมณ์ไม่ค่อยจะดีหงุดหงิดจริงๆมันไม่มีใครที่จะอารมณ์ไม่ดีแล้วหงุดหงิดมีแต่สภาพจิตที่มันเป็นของมันเอง นะอันนี้ พอเราฝึกรู้บ่อยเข้าบ่อยเข้าก็จะเข้าใจขึ้นมาพอเข้าใจขึ้นมานะ เข้าถึงใจขึ้นมามันก็ไปสั่งเซลล์สมองนะให้มันพัฒนา นะต้องระวังนะยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งเป็นเด็กมากขึ้นมากขึ้นนะอย่างที่เห็นตัวอย่างอยู่ตอนนี้อยู่แล้วเนี่ยนะ นะเพราะฉะนั้นก็ รีบฝึกตอนนี้ นะร่างกายแก่ให้สมองมันเจริญ <laughs> อย่าให้สมองมันมันแย่ไปตามร่างกายด้วยไม่งั้นจะยิ่งแย่ไปใหญ่ นะก็จะมีอาการหลงผิดอาการหลงลืมอะไรตามมาเป็นกระบวนเยอะแยะไปหมดเลย ไม่รีบฝึกตอนนี้จะฝึกตอนไหน นะอย่ามัวแต่เอาแต่เรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างอื่นอยู่เที่ยวเตะเฮฮา แต่งเนื้อแต่งตัวอะไรก็แล้วแต่หลงไปตามโลกนะนะทำได้แต่ว่ารู้ทันมันไม่ใช่ หลงไปอยู่กับมันนะพออยู่กับสังคมมันก็ต้องทำอย่างนั้นนะ นะแต่ว่ารู้ทันมันว่าเรากำลังทำอะไร นะเข้าสังคมอย่างนี้ไม่แต่งมันก็กลายเป็นยายเพิงไม่ได้อ่ะก็ทำไปแต่ว่าให้มันพอดี นะให้มันพอดีกับวัยตัวเองด้วยนะ <laughs> แต่บางคนแต่งซะจนไม่ดูวัยตัวเองนะ นะก็ดูแล้วก็น่าน่าสมเพชมากกว่าที่จะน่าชื่นชมสรรเสริญมันเป็นอย่างนั้น นะ เพราะในการที่มีสติสัมปชัญญะอยู่เงี้ยบ่อยๆบ่อยเข้าเนี่ยก็เป็นการเป็นจุดเริ่มละ นะเป็นจุดเริ่มเป็นธรรมที่พระเจ้าทรงสรรเสริญอย่างเช่นทรงสรรเสริญความไม่ประมาทประดุจรอยเท้าช้างเนี่ย นะ แปลว่าอะไรแปลว่ารอยเท้าของช้างนี่ใหญ่กว่ารอยเท้าของสัตว์อื่นๆเพราะฉะนั้นในตัวความไม่ประมาทเป็นธรรมที่ เป็นหลักเลยเป็นใหญ่กว่าธรรมอย่างอื่นมันความไม่ประมาทคืออะไรก็คือการมีสติ นะ ทีนี้พอมีสติขึ้นมาได้ นะความไม่ประมาทมันก็เกิดขึ้นเองโดยโดยอัตโนมัติไม่ประมาทในอะไรไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทใน นะ ร่างกายสุขภาพของตัวเองไม่ประมาทใน นะทุกเรื่องถ้าจะว่าไปแล้วนะ นะทุกเรื่องที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตนะรู้เพราะว่าอะไรเพราะไม่ได้โดดไปจมอยู่กับมันไง นะเพียงแต่ดูมันอยู่เฉยๆเห็นมันอยู่เฉยๆรู้มันอยู่เฉยๆไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันอย่างนี้เป็นต้น นั่นจะไปบังคับ นะอย่างเช่นอ้าวพอมันมีความอยากขึ้นมาแล้วก็บอกว่าพระเจ้าสอนให้ละตัณหาก็พยายามจะไปละตัณหา นะบางบางบังเอิญตัณหาเองก็เป็นตกอยู่ใต้กฎเกณฑ์ของไตรลักษณ์เหมือนกันมันบังคับไม่ได้ไงตัณหาก็ไม่ใช่เรา นะเพราะความหมายของคำว่าละไม่ได้แปลว่าโดดลงไปบังคับกะเกณฑ์ให้ตัณหามันดับไปมันหายไปไม่ใช่มันเพียงแต่ว่าทำได้เพียงรู้ทันมัน นะ นะเพราะบางที่จึงจึงท่านจึงบอกว่าไอ้ขณะที่รู้ทุกข์เท่ากับละตัณหานั่นแหละ รู้ทุกข์เท่ากับละสมุทัยแจ้งนิโรธเจริญมรรคคือเป็นเรื่องเดียวกัน ในการในละตัณหาคือการรู้เท่าทันมันเมื่อรู้เท่าทันมันก็ไม่ตกไปเป็นทาสของมันก็แค่นั้น นะก็ทำหน้าที่อย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆนะ